ไม่มีใครยอมใครนะครับสำหรับศึกชิงประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับระหว่างก้าวไกลและเพื่อไทยครับเพราะว่าล่าสุดนะฮะทางก้าวไกลและเพื่อไทยเลื่อนถกข้อสรุปประธานสภาโดยที่ไม่มีกำหนดนัดประชุมใหม่นะครับซึ่งรองโฆษกก้าวไกลก็ย้ำว่าหากมีรายละเอียดก็จะแจ้งภายหลังด้วยนะฮะเอาเรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวธีรเดช งามสถานีประชาชนไทย PBS รายงานให้ฟังนะครับคือรายงานนี้ครับตั้งแต่ช่วงประมาณสัก5 ทุ่มของวันที่ 27 มิถุนายน 2566 นะฮะ คือตามรายงานว่าสสบัญชีรายชื่อแล้วก็รองโฆษกพรรคก้าวไกลเนี่ยแจ้งต่อสื่อมวลชนพรรคก้าวไกลกรณีการนัดหารือกันระหว่างแกนนำพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยนะครับเกี่ยวกับข้อสรุปประธานสภาว่าขอเลื่อนออกไปก่อนโดยที่ไม่มีกำหนดนะครับทางนี้หากว่ามีกำหนดการใหม่จะแจ้งให้สื่อมวลชนเนี่ยทราบภายหลังด้วยนะฮะแล้วการยกเลิกประชุมครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นภายหลังพรรคเพื่อไทยแถลงไม่ยอมถอยกรณีเก้าอี้ประธานสภาผู้แทนราษฎรขณะที่พรรคก้าวไกลก็ได้มีการเปิดตัวนายปฏิพัฒน์สันติพาดานะครับสสพิษณุโลกเป็นแคนดิเดตในนามพรรคก้าวไกลซึ่งคาดว่าแกนนำทั้งสองฝ่ายเจรจากันไม่ลงตัวนะครับนี่หากว่าไปดูที่ Twitter นะครับของพรรคเพื่อไทยนะฮะก็ระบุถึงผลประชุมกรรมการบริหารพรรคและสสพรรคเพื่อไทยมีมติให้คณะทำงานเจรจาหารือพรรคก้าวไกลเพื่อสรุปตำแหน่งประธานสภานะครับสมาชิกพรรคส่วนใหญ่เห็นว่าทีมเจรจาซึ่งได้รับมอบหมายจากกรรมการบริหารควรเจรจาในสูตร 14+1 ครับตามที่ได้เสนอไปก่อนหน้านี้เป็นสูตรที่เป็นธรรมคำนึงถึงความเสมอภาคให้เกียรติซึ่งกันและกันประธานสภาต้องวางตัวเป็นกลางมีความรู้ความสามารถมีวุฒิภาวะเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่าย ดูทั้งสองฝ่ายนะฮะเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรแลกเปลี่ยนกันได้นะครับแล้วก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ทุกช่องข่าวของไทย PBS กฎหมายเลข3รวมถึงรายการสถานีประชาชนทางไทย PBS นะครับเป็นรายการช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือประชาชนนะครับ 14:05 น.จนถึงเวลา 15 น.นะครับ